มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไปเลยเพ่ไปเลย
จะไปไหนจ๊ะน้องสาว
ไหนล่ะ
ไปซื้อขนมค่ะ
จะไปซื้อขนมจำได้ไหมว่าต้องมีอะไรเอ่ย
ไม่ให้หรอกค่ะหนูอุตส่าห์ขอแม่มา
จะให้ไม่ให้
ไหน
ไม่
เอามา
เท่าไหร่เอาให้หมดเลย
ไหนเอามา
จะให้หรือยัง ให้แค่นี้ก็จบแล้วป่ะ ทีหลังอ่ะเอามาเยอะๆกว่านี้สี่สิบบาท
อยากผ่านก็มาอีกนิดนึง
เอามาเยอะๆนะจ๊ะ
อันนี้คืออะไรหรอ
อ๋อ อันนี้ก็ไอ้ list ที่เธอบอกวันนั้นไง
แม่คะหนูขอเงินไปซื้อขนมหน่อยค่ะ
ได้สิลูก เอากี่บาทดีล่ะ
สิบบาทก็พอค่ะ
สิบบาทจะไปพออะไรแล้วลูก เดี๋ยวนะให้ร้อยหนึ่งเลยเอาไหม
นี่เธอเธอก็ตามใจหลานเกินไป
เอ้าเดี๋ยวหลานไม่พอ
ให้เงินเด็กเยอะแบบนั้นได้ยังไงเรา เด็กก็ใช้เงินเกินตัวพอดีอะสิ ให้แค่นิดเดียวก็พอแล้วอะแม่ให้ยี่สิบนะ
ขอบคุณค่ะ
มาคุยงานต่อดีกว่า
อืม
อันนี้ล่ะลูกค้าว่าไงบ้าง
อันนี้เดี๋ยวไปดีลใหม่อีกรอบนึง
โอ้ยอากาศอย่างนี้น่ากินขนมแล้วไอ้เจล
เออซื้อขนมเลยนะ
เอ็งไปซื้อดิ
เอาแต่ว่าดิ
มีไหนอ่ะมีจะให้เองไปซื้อเหรอ
โหอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวน้องสาว
ไปไหนล่ะ
ไปซื้อขนมค่ะ
ขนมเหรอ
มีตังค์ด้วยพี่
มีตังค์ด้วยอันนี้พี่ขอนะ
พี่คะน้ำมันเงินของหนูนะคะ
อ้าวนี่มาถิ่นใครฮะ
ดูถิ่นใคร
ถิ่นใคร
เออ
อยากผ่านทางไหม อยากผ่านทางก็ต้องจ่ายค่าผ่านทางไงจ๊ะน้อง
ใช่
แต่น้ำมันเงินของหนูนะคะ
เอาก็นี่มาถิ่นใครฮะรู้ไหม
นี่ถิ่นใครดูดูหน้าไว้
เออ ทำไมมองหน้าทำไมอยากมีปัญหาเองอะ
เออดูหน้าไว้ดูหน้า
นี่มันถิ่นใครฮะอยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่องเหรอฮะไอตัวเล็ก
เออกลับไปเลยไป
ไปเลยไปเลย
เออไปเลยโอ้ข้างหน้าไม่ให้เจอแน่
เอามาเยอะๆกว่านี้อีก
เออ
ยี่สิบบาท
น้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชรซื้อขนมกินหมดแล้วเหรอลูก
หนูไม่ได้ซื้อขนมค่ะ
เอ้าแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ซื้อขนมมาล่ะเงินที่แม่ให้ไปไม่พอเหรอ
อืมไม่ใช่ค่ะหนูโดนพี่คนนึงแย่งเงินไปค่ะ
ใครมันกล้าเอาเงินหลานไป ไหนพาน้าไปเจอหน้าสิ มันทำอย่างนี้ได้ยังไง
ใจเย็นๆแกเดี๋ยวฉันจัดการเอง แล้ว หนูยังอยากกินขนมอยู่ไหมล่ะ
อยากกินค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่ให้เงินไปซื้อใหม่เอาไหม
ได้ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แก แกจะปล่อยให้ลูกเอาเงินไปซื้อขนมอีกทำไม ลูกแกโดนขนาดนี้เป็นฉันฉันไม่ยอมแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกแก เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง คุยงานต่อดีกว่า
อืม
เจลเมื่อไหร่เหยื่อเราจะมาสักทีวะ
เออเนี่ยเหงาแล้วเนี่ย
รอจนเมื่อยขาแล้วเนี่ย
เออร้อนก็ร้อนอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยเพ่ไปเลย
จะไปไหนจ๊ะนักสาว
ไปไหนล่ะ
ไปซื้อขนมค่ะ
จะไปซื้อขนมจำได้ไหมว่าต้องมีอะไรเอ่ยมีอะไรนะ
ข้าวผ่านทางหรือเปล่านะ ข้าวผ่านทางหรือเปล่านะ
เออเมื่อกี้พี่ก็เก็บค่าผ่านทางหนูไปแล้วนะคะ
อ้าวเก็บแล้วเก็บอีกได้เหรอน้อง
เออ
เออน้องไปรอบสองเนี่ยก็เก็บอีกสิ
ใช่ไปรอบนึงจ่ายรอบนึงไปอีกรอบก็ต้องจ่ายอีกรอบอยากไปปะจ้าอยากไปก็จ้ามาจ้า
เอา จ้า
มาแล้วอยากไปไหม จะไปไหม
เดี๋ยวต้องให้คน
หนูไม่ให้หรอกค่ะ หนูอุตส่าห์ขอแม่มา
จะให้ไม่ให้
ไหน
ไม่
เอามา
ไม่หนูอุตส่าห์ขอแม่มา
แล้วพี่ขอต่อไม่ได้ไง
เออพี่ก็อยากกินขนมเหมือนกันอ่ะ
เออจะให้ดีๆหรือให้ด้วยน้ำตาฮะ
คนตัวไหมแพ่
จัดเลยดิ
ไหนเอามาดิไหน
มีเท่าไหร่เอาให้หมดเลย
ไหนเอามา
พูดดีๆด้วย
เอามา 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 บอกให้เอามา
อะไรหนูผิดทางผิดทาง
ไม่ให้
ยังยังลุกจับมันลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
กระแทก
จะให้หรือยังจะให้หรือยังเอามาจะให้หรือยัง
เอามา เออให้ ได้แล้วให้แค่นี้ก็จบแล้วป่ะทีหลังอ่ะเอามาเยอะๆกว่านี้เอ
กลับบ้านเลย
ไหนก็ไปไป ได้แต่งสี่สิบบาท
อยากผ่านก็มาอีกนะนะ
เอามาเยอะนะจ๊ะ
นี่ไงวันนั้นให้พนักงานเคลียร์มาให้แล้ว
นี่คะ
เฮ้ยหนูไปโดนอะไรมาเนี่ยลูกหน้าโดนขนาดนี้เลย
แม่ให้หนูไปซื้อขนมไม่ใช่เหรอทำไมกลับมาสภาพนี้ล่ะ
หนูโดนพวกพี่เขาต่อยค่ะแถมยังเอาเงินหนูไปด้วย
แกอย่าไปยอมนะเป็นฉันฉันไม่ยอมแล้วเนี่ยลูกเป็นขนาดนี้เนี่ย
แล้วหนูยังอยากกินขนมอยู่ไหม
หนูไม่อยากกินแล้วค่ะแม่
หนูไม่อยากกินจริงๆใช่ไหม
หนูก็อยากกินอะค่ะ
งั้นแม่จะให้เงินหนูไปซื้อขนมอีกรอบหนึ่ง อืม
ขอบคุณค่ะแม่
แกเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยลูกเจ็บขนาดนี้ยังจะให้เงินลูกไปซื้อขนมอีก
ไปซื้อเถอะลูก เดี๋ยวฉันมานะ เดี๋ยวน้ำเพชร
ค่ะแม่
แม่จะบอกว่า ถ้าหนูอยากกินขนม หนูก็ต้องซื้อมันมาให้ได้ แล้วของของหนู หนูอย่ายอมให้ใครเอาไป ถ้าหนูไม่อนุญาต รู้ไหมลูก
แต่พี่เขามีตั้งสองคน หนูจะไปสู้เขาได้ยังไงล่ะคะแม่
ถ้าหนูรู้ว่าหนูสู้กับพี่เขาเองไม่ไหว หนูก็ไม่ต้องสู้นะลูก แต่หนูลองใช้ความคิดของหนูดูว่าหนูจะเอาชนะพวกพี่เขายังไงดี
แล้วทำไมแม่ไม่ไปว่าพี่เขาล่ะคะ
ก็เพราะแม่รู้ว่าถ้าแม่ไปหรือพ่อไป ปัญหานี้มันก็จะจบง่ายๆ โดยที่หนูยังไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรด้วยตัวเองเลยอะสิ แม่อยากให้หนูลองเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตัวเอง โดยที่ยังไม่มีแม่กับพ่อ ถ้าลูกไม่ไหวจริงๆ แม่กับพ่อก็คอยพร้อม support ลูกเสมอรู้ไหม
ได้ค่ะ
ไปซื้อขนมนะ
เอ้าไอ้เปียกไปไหนเนี่ย
อ๋อจะไปซื้อขนมค่ะ
ไปซื้อขนม
ใช่ค่ะพี่ไอ้
แล้ว หน้าแกไปโดนอะไรมาเนี่ยโอ้โหช็อกโกแลตเลอะเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะ พี่พี่หนูได้ยินสองคนนั้นเขานินทาพี่สารพัดเลยอะ
สองคนไหน
เนี่ยสองคนเนี้ยพี่
สองเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ไอเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนมันนินทาว่าอะไร
นินทาว่าพี่อ้วน
มันหรือแก
เนี่ยสองคนนั้นเลยพี่
ไม่ใช่แกใช่ไหม
แน่นอน
แล้วไอ้ที่โดนมาเนี่ยโดนมันจัดการมาใช่ไหม
ไม่ใช่พี่หนูจะเดินไปซื้อขนมเขาต่อยหนูเฉยเลยอะเขาเอาตังไปอะ
โอเค เดี๋ยวพี่จัดการให้ ไอ้เปียก
อืมเสร็จแน่
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
อะไรพี่
ยืนคุยกับพี่ดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ยืนอยู่นี่ไง
เออไม่เห็นนั่งเออนั่งเออ มองมองอยากไปร้านค้าเลยจ้าอยากไปกระจายค่าผ่านทางมามันนี่มันนี่
ขับผ่านทาง
มาเลยจ้าแน่นอน
มีค่าผ่านทาง
ใช
จ้าอ่ยากไปไหมจ้า
กี้ทำอะไรเด็ก
ทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ใส่ร้ายเนี่ย
ทำอะไรไม่ทำเลยมั่วเลย
ใส่ร้าย
อยู่เฉยๆเนี่ย
เออ
แล้วเมื่อกี้เด็กมันบอกว่านินทาอะไร
มีทาอะไร
เอ้ยไม่ได้นินทาเลยเนี่ยโกหกนะใส่ร้าย
เออ ลุงอะไรเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเออกี่กี่ตู่
อ๋อไม่นินทา
โอ้ยมั่วเอามา เดี๋ยวไปไหม
ไปมีค่าผ่านทางด้วย
แน่นอนจ้าใจมาจ้า
ใช่ห้าสิบบาท
อืมค่าผ่านทาง
ใจมาจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
นี่ นี่นี่
หัวลั่นเลย
ตังนี่ขโมยเด็กไปเอามา
ขโมยอะไรไม่ได้ขโมย
คนเจอเอาหมดนะคนเจอเอาหมดนะ
อุ้ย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 พี่
มา
ให้ดี
ไปไปแค่นี้แหละ
โอ้เลยไม่มีเลย
ไม่ไม่มีไม่มีเอามา
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีโอเคไป
ไอ้ดำนี่อีกตัวหนึ่งไป
อะไรอะไรอะไร
ไปหลบทำไมฮะ
สู้เลยสู้
สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอสู้สู้
ทำไมสู้
สู้พี่
เหรอสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ
ตบแม่ง ตบ
ฟ้องแม่แม่
งานการไม่ทำนิดแม่งมารีดไถเด็กโดนหนักเลยไอ้เปี๊ยกเอาตังไป
ขอบคุณมากพี่
วันหลังอย่าไปยอมให้เขาทำอะไรแบบนี้นะ
โอเคพี่
ไปซื้อขนมไป อืมสักที
แม่คะหนูได้ขนมแล้วก็เงินกลับมาด้วยค่ะ
อ้าว แล้วหนูได้เงินกลับมาได้ยังไงอะ
เพราะหนูใช้วิธีของหนูค่ะ
สรุปหนูแก้ปัญหาเองได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
<laughs> ดีแล้วลูก ทีเนี้ยจำไว้นะ ของของเรา ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเอาไป เราอย่ายอมนะลูก
ค่ะแม่
แต่ถ้าเราสู้ไม่ได้ เราก็ต้องถอยออกมาตั้งหลักก่อนรู้ไหม
ค่ะ
<laughs> งั้นไปกินขนมไป